ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวย กสิมารีวิว ชุด ระยะสั้นให้เบิ่งครับเพราะว่ามีแฟน เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมาว่า ปู่เยี่ยมว่าซั่นเอาสั้นๆจักน้อยกระทัดรัดได้บ่ว่าซั่น เอามีมีสูตรระยะสั้นให้ชมครับ อืมสูตรระยะสั้นนี่ก็ ปู่เยี่ยมก็มีหลายรูปแบบครับจับคู่ให้พร้อม ว่ามันสิมาโตใดโตใดเอาแสดงให้เบิ่งเป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตร เอามื้อนี้สิเสนอว่าเลขวิ่งสี่โตที่เข้าบนล่างนะครับ แล้วก็ ให้ชมคลิปในคลิปเดียวกันเลยครับเลขวิ่งสถิติของแม่เล็กนะครับ ส่วนมากเข้าล่างนะครับสองคลิปต่อกัน เพื่อว่าให้ เอฟ ซี ผู้ที่สนใจนะครับ ได้ชมสูตรของปู่เยี่ยม ปู่เยี่ยมทายทำของผู้นั้นผู้นี้ ไปหลายคน บางคนก็สนใจว่าอ่ะปู่เยี่ยมเฮ็ดเองเป็นบ่สูตร เป็นครับเป็นเป็นนะครับ เป็นสูตรรหัสสามหกเก้า มื้อนี้ปู่เยี่ยม ได้กินยา เกลือสามมะขามเจ็ดบอระเพ็ดสิบ รู้สึกว่าหนามสีแดงอองต้องอย่างน้อยนะครับ เพราะว่ามีแฟน โทรมาทันทีเลยครับจากจังหวัดปราจีนหลังจากเสนอคลิปนั้นไปครับ ปู่เยี่ยมมันสิได้ใส่ละอันเคียกก็ฮ้อบ้านข่อยคือบ่มีว่าซั่น ห่วยครับมันสิยากอย่างคันอยากไปกินผมสิส่งไปให้ผมตำไว้แล้ววะ เอามาล้อมมึงดูว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยได้ส่งไปให้มื้อเช้าคุณสมชายส่งไปให้แล้ว นะครับ หลังจากส่งไปให้แล้วก็ เลยแวะแม่เล็ก อีกทีหนึ่งให้เรายืนยันตัวเลขให้นะครับแม่เล็กก็ยืนยันให้แล้วนะครับ หากำหกคือเก่าหันละว่าซั่น เอามาติดตามชมคลิปต่อไปครับก่อนชมคลิปเราก็มาเบิ่งธรรมชาติก่อนนะครับผม ต้นนี้มันต้นนี้หยังครับ พ่อแม่พี่น้องรู้จักบ่ นะครับ มันลายๆงามเถอะเด้อครับ ต้นนี้ต่างประเทศต้องการมากที่สุดครับผลิตแทบบ่ทันนะครับ สองสาม ปีผ่านมา มีออเดอร์สั่งมากมายมหาศาลเลยครับ หอกสุรโกก็เอิ้นหอกสุร หอกสุรการก็เอิ้นนะครับ ต้นหางนาคเข้าก็เอิ้นนะครับ หัวหรือไหลมันมีสรรพคุณทางยาคือกันครับ แก้ฤทธิ์สีดวงทวารดีนักแลนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ามาเบิ่งธรรมชาตินะครับรอบๆนะอันนี้ผมปลูกไว้ครับ มันมักแสงลำไรเป็นโฮม ก็เป็นดงเลยครับงามคือกันนะครับลายมันงามแท้ดอกนะครับ นะมาเบิ่งบ้านหลังหน่อยครับ นกตัวนี้ บ่เป็นนกนะครับอันนี้ เขียดตะปาดเขียดปาดแต่มันเป็นรังนกครับ เป็นรังนกรังน้อยๆนะครับ เขาสิมาเฮ็ดรังอยู่กับที่ผมอยู่นี่เป็นประจำครับ บ่เฮ็ดต้นนั่นแล้วก็เฮ็ดต้นนี่ปีละรัง พอเลี้ยงลูกปลอดภัยไว้แล้วเขาก็หายไปนะครับ พอหายไปแล้วปีหน้าไปแล้วเขาก็สิกลับมาเฮ็ดรังแถวๆนี่ล่ะ เขาสิเลือกต้นไม้เอาเองดอก เสร็จแล้วเขาก็สิ ไข่ฟักลูกเป็นลูกเป็นโต เอ่อเขาคุ้นเคยกับผมครับมาฮ้องให้ฟังเสมอล่ะจิ๊บจิ๊บเจี๊ยบเจี๊ยบ คุยกันรู้เรื่องนะครับ กับนกตัวนี้ แต่ว่าหลังจาก เขาอพยพพาลูกพา เมียเขาไปเลี้ยงลูก ที่อื่นแล้วก็ ก็มีสัตว์ตัวใหม่เข้ามาอาศัยบ้านเขานะครับ เอาเบิ่งคักๆครับ ตัวนี้เขาเอิ้นว่าเขียดปาดครับ บ้านบางคนก็เอิ้นเขียดตะปาดบางคนก็เอิ้นเขียดปาด ตัวนี้บ่อยู่ดินครับอยู่ทั้งต้นไม้นะครับ จับเกาะกิ่งไม้ ปากกว้าง หากินมดกินแมงนะครับมันนี่มันเป็นประเภท กึ่งเขียดกึ่งนกนะครับนี่ อ่าหลังจากนั้นเขาก็จะวางไข่ การวางไข่ของเขาบ่ได้วางในน้ำนะครับไปวางทั้งกิ่งไม้นะครับ อืมไปวางทั้งกิ่งไม้เฮ็ดเป็นฟองเป็นฟอดเป็นฝอยเสร็จแล้วก็ ให้ลูก หล่นลงน้ำเอาเองนะครับนะ ว่าวข้าวเดี๋ยวไปสี่นาทีแล้วครับมันสิบ่ได้เบิ่งคลิปด้วยเนี่ยตามผมมาครับผม นะครับตามผมมาเลย สิเสียเวลา ท่านผู้ชมนะครับ มันสิยาวไป เอาคลิปแรกที่ผมจะให้ชมนะครับก็คือ สถิติ เลขวิ่งของแม่เล็กครับผม สถิติเลขวิ่งของแม่เล็กนะมาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวคนเด้อให้จับปิดก่อนครับผม อันแม่เล็กนี่เราเป็นคนอยู่จังหวัดเลยครับเรามาขายลอตเตอรี่อยู่อำเภอเพ็ญ ผมก็เป็นคนเลยกันครับไปพ้อกันก็เว้าเลยใส่กันแล้วครับ เป็นจังไดแม่เล็กงวดเนี้ยวิ่งตัวไหนเพิ่นก็วิ่งให้วิ่งให้ทันทีนะครับ เอามาเบิ่งนะครับอันนี้ ผมสิทวนให้นะทวนสถิติเลขวิ่งแม่เล็กวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ แม่เล็กให้สี่แปดแปดสี่นะครับ แปดสี่สี่แปด เลขวิ่งส่วนมากเข้าล่างครับตลอด ปรากฏว่าผลออกนะเบิ่งตัวนี้ครับ บนสองเก้าสอง เก้าเจ็ดสองล่างสี่ห้า ปรากฏว่าเข้าที่เลขสี่ แต่ว่าเลขแปดตัวที่ผมเขียนนะเท่ากับสี่เท่ากับสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ แปดเท่ากับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นี่เป็นเลขที่ผมจับหลัก ว่ามันสิเข่าหรือบ่เข่านะครับ จับด้วยรหัสแล้วครับ แต่ว่างวดนี้บ่เข่าครับเข้าเลขล่างสี่ห้า เรามาดูงวดถัดไปนะครับ แม่เล็กเข้าแต่เลขล่างนะครับเด้อ งวดวันที่สิบหกมิยอหกสี่แม่เล็กให้มาสามกับหนึ่ง หนึ่งกับสามนะครับ ปู่เยี่ยมก็เลยมาจับนะครับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับหลักหนึ่ง ผลปรากฏว่า เลขออก หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งเลขล่างออกหนึ่งเจ็ด นะครับก็ เลขแม่เลขเข่าครับ แล้วผมก็จับเข่าครับ คือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกหกหนึ่งไปเข้าบนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไปเข้าล่างนะครับ มาทวนอีกนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่ เลขแม่เล็กให้มาหกกับเก้าครับเก้ากับหกหกกับเก้า ตัวไหนอีหมาแม่เล็กเก้าหันแนวว่าสันละว่าเก้าหมางวดเนี้ยว่าสัน มาแท้ๆว่าสันละว่า ผมก็ประกบให้แกนะครับว่าถ้าหกมาจะมาหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ถ้าเก้ามามาเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า นะครับ จับหลักอย่างนี้กลับเองนะครับ ผลปรากฏว่า เลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด เลขล่างออกเก้าสองนะครับก็เข้าที่ ตัวเราคัดเลือกไว้นะครับก็คือ เก้าสองนะครับ ขออนุญาตขีดนะครับ เก้าสองเรามาดูงวด ถัดไปงวดนี้นะครับซึ่งผมไปถ่ายทำคลิปมาแล้วเมื่อวาน อ่าสิบหกกรกฎาคมหกสี่ไปถามแม่เล็กอีกมาตัวใดคุณแม่งวดเนี่ย คุณแม่เล็กยืนยันห้ากับหก หกกับห้ามาแน่ว่างั้น ผมก็เลยเขียนเลขถอดรหัสสูตรประกบลงไป ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ถ้าหกมาก็หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เอา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้รับฟังนะครับ ชอบโตใดนะครับ ระหว่างห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะครับ ผลออกเรารอผลนะครับรอผล แม่เล็กวิ่งตัวไหนโตมักมักห้าสันละว่า เอาห้าได้ละแม่ แม่มักหนึ่งห้ากับห้าศูนย์นี่ละสัน ผมก็ถามต่อห้าสองได้บ่ห้าสองห้าได้บ่ เอออยู่แถวแถวนี้ละแต่ว่าเขาหยิบไปเบิดแล้วสัน อันนี้อยู่ในคลิปลอตเตอรี่ ถูกหยิบไปหมด จากแผงของแกแล้วนะครับ อืมห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้า คาดว่าสิอันว่าสันในคลิปของแม่นะครับ บอกว่าคาดว่าสิอันว่าสัน นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปของแม่เล็กนะครับผม อ่าจากคลิปของแม่เล็ก อ่าเรามาต่อกันเลยนะครับ ต่อดีไหม ก็ยาวนะคลิปนี้ ยาวนะครับ อ่ะปู่เยี่ยม ขออนุญาต เป็นคลิปที่สองกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดเลขวิ่ง เวลาท่านชมเวลาท่านดูแล้ว ท่านจะได้ ติดตามชัดเจนนะครับว่ามันเข้ายังไงจะได้พิจารณาช้าๆนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่โทรมาหานะครับหลายท่านโทรมาหา จากจังหวัดสมุทรปราการก็มีนะครับ คนทำงานในเมือง นะครับไม่มีเวลาอยู่ท้องทุ่งท้องนาก็มาเห็นปู่เยี่ยมทำท้องทุ่งท้องนาให้ดูก็ สนุกสนานไปนะครับ อ่าแล้วก็คุณพ่อป๋าจากชลบุรีก็โทรมาคุย นะครับ อยากเห็นสูตรปู่เยี่ยม สั้นๆง่ายๆเป็นประโยชน์ปู่เยี่ยมก็จะนำเสนอให้นะครับ อ่านอกจากนี้นะครับ ใครที่ต้องการ เกลือสามมะขามเจ็ดบรเพชรสิบนะครับทานแล้วแข็งแรง นะครับเนื้อหนังอุดมสมบูรณ์ ไม่เหนื่อยไม่หอบ งานการทำได้ตลอด นะครับปู่เยี่ยมทานแล้วก็ รู้สึกว่ายืนยันว่าใช้ได้นะครับสำหรับคนสูงอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยโอ้มันสุดยอดเลยมันแข็งแรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับ ก็ฝากแม่เล็กไว้กับสายตาของแฟน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ตามแม่เล็กไปนะครับว่างวดนี้ ห้าจะมาล่างเหมือนแม่เล็กคุยไว้ไหมนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับมาพิจารณานะครับเป็นแนวทาง รับชมเพื่อสนุกสนาน และเป็นแนวทางนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุน ในทางที่ผิดกฎหมายครับสำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมก็กราบสวัสดีครับผมกราบลาครับ สวัสดีครับ